สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้า ตอนนี้อยู่ที่สวนปลูกสุขฟาร์ม พามาดูแตงไทยค่ะ แตงไทย น้องสาวปลูกเอาไว้ ให้เขาดูแลไว้ให้ ปลูกแตงไทย สูงไปหน่อยไม่เห็นถนัด นี่ค่ะ ลูกแตงไทย ปลูกก็พอได้กินนะคะเนี่ย ได้กินอยู่เรื่อยๆ นี่ค่ะ ลูกโตๆ รสชาติหวานดีค่ะ แตงไทย ลูกเยอะอยู่นะคะเนี่ย ก็ติดลูกทั่วๆไปนะคะเนี่ย มาเมื่อไหร่เราก็ได้เอาไปกินที่ที่ที่บ้าน แล้วเรายังไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำ ให้น้องดูแลไว้ให้ก่อนค่ะ แตงไทย ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ